โอเค ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's เจ้าเก่านะฮะ วันนี้จะมาตะลุยคืนสองกันนะฮะ ไปลุยกันเลย เที่ยงคืนคืนที่สองอ้ายจะบ้าตายอีเครียดแป๊บอ่าดึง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 เอ้ยดึงดึงดึงฝนคนโทรมาเจ้าเก่าอ่ะโอ้ that
Uh, hello?
ครับ
Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
เอ๊ะ จริงด้วย หนุกดีหนุก ดี
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey,
เอ๊ะพอเหอะ
I guess that's one more reason not to run out of power, right?
วันนี้ฉันจะ เฝ้าพวกแกเป็นพิเศษ
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
นะโอ้
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
บอกแล้วฉันจะ เฝ้าพวกแกเป็นพิเศษ แกด้วยอย่าอย่ามา นั่งอย่ามานั่ง
So if, if you can't find something
แกล้ง ฉันเฝ้าพวกแกเป็นพิเศษวัน
or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
นี้ วันนี้มา พร้อม
Uh, you might only have a few seconds to react.
มาดิมาดิแค่เปล่าแค่เปล่าแค่เปล่าแค่
Uh,
เปล่า
not that you would be in any danger, of course.
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
โอ้
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
คืนนี้ฟ็ อกซี่ออกแล้ว ครับ บอกว่า Pirate Cove นี่รู้เรื่องเลย
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway,
ตาย แน่ฉัน
I'm sure you have everything under control.
อยากรู้ว่าฟ็อกซี่มันจะมาไงวะ โอ้หายไปแล้ว
Uh, talk to you soon.
อืมนั่นไงบอกแล้วปิดรอก่อนเฝ้าเฝ้าดูมันอย่างมิดชิดไปยังวะดูไอ้ดูแกเลยไอ้ตายไม่ต้องไปไหนเลยเอออยู่ไปเออเออ เฝ้าดูน้องต่ายอย่างเดียว โอ้ว่าแล้ว บอกแล้วว่าแสงมันต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้อง โอ้หวัดดี อยู่กันทั่วหน้าไปยังยังเยอะ อืม มองหาพี่มึงเลย มองไหมอ่ะ คิดถึงเขาแล้วแต่เอ้ย มันหันมามองเราอ่ะ เออเชดไปยังยังเยอะ ไล่ให้ไป นี่ไปไหน ไปละเยี่ยม แล้วประเด็นคือมันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ อยู่นี่ไง ไม่ได้ไปไหนเลยนี่หว่า อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ อยู่นี่ไง ลูกเจี๊ยบเรา อีกแล้วเหรอ ว่างมากใช่ไหมฮะ ว่างมากใช่ อืม ว่างมาก ว่าแล้ว ว่าง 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 ว่างไง ว่าง ว่างจัด แค่ตีสองมันก็เอากูละ ไปได้แล้วพี่ โอ้ กลับมาแล้ว โอ้โห กลับมาไกลเลยเนี่ย อยู่ดีๆกันนะ อีตาย ดวก โอ้ แบตสี่เก้า ทำไมวันนี้มันใช้เปลืองจังวะ โอ้ อีตาย อีตายพ่อสิ้น บอกเลยอีตายพ่อสิ้น ครบนะครับ อืม ดูเหมือนจะเจอพลังงานบางอย่าง กำลังเดินมาตรงนี้ นะฮะ โอ้ ไก่อยู่ที่เดิมไปแหละ โอ้ย แบต คืนนี้ใช้ได้เปลืองมากอะ มาอย่างว่าเสียวตูด อ่า ยังอยู่นะ อีตายพ่อสิ้นนะฮะ เสียวจริง อ้ายอีตาย อย่าทำให้เสียวเล่นดิวะ เลว กระต่ายเลว โอ้ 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 มางี้เลย ห้องใต้เย่ อืม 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 รู้แล้ว มาอย่างนี้รู้แล้ว อืม ว่าแล้ว และกระต่ายล่ะ อยู่นี่โอเค ยังอยู่อีกเหรอพี่เป็ด หรือไก่ หรือลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบยังอยู่อีกเหรอจ๊ะ ตาย เฮ้ย ลืม เย่ เย่ ไปกันหมดแล้ว โอ้โห โอ้ แบต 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 ใจเย็นลูก โอ้ เชด ไม่เล่นเว้ย ใจเย็นเย็น เงียบกริบ เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวเสียวตูด แล้วตายล่ะ ยังอยู่ที่เดิม อ๋อ เสียงเดินมาแล้ว แล้วก็ตายหายไปไหนวะ อ๋อ เลว แบท แบท ตู แบท แบท โน โน ไปได้ยัง อือ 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 ปิดแล้ว อ๋อ อ๋อ แบท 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 โน แบท อย่า อย่า ทำร้ายกันจริง มา พร้อมแล้ว รอไป โอ้ หมี นั่นแกเหรอ ดึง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  ดึงดึงดึงอะ ต่อไม่ได้เหรอ อะ โอ้โห ใจร้ายชิบหายเลย โอ้ no ปวดหัวเลย อีหมีบ้า คราวนี้ต้องใช้แบตอย่างประหยัดแล้ว ไม่รู้ว่าคราวนี้ถ้าเกิด ไม่สองที่อื่นนะสองแค่สามที่เนี่ยอะ สามแค่เนี้ยเออ มันถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ปิดทางนี้ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ปิดทางนี้ง่ายๆ วิธีนี้ง่ายกว่าเยอะ มา พร้อมแล้ว อดใจไม่ดูกล้องไม่ได้ มันทรมานจิต หาถ้าหาพวกมันไม่เจอมันรู้สึกแปลกๆ <laughs> ไม่รู้อะรู้แปลกๆอะ ไม่รู้อะหนึ่งตีหนึ่งค่อยปิดประตูแล้วดูใหม่ อืมอดใจไม่ได้ ต้องดู มันหักห้ามใจไม่ไหว เออ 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 จะประหยัดแบตให้ถึงที่สุดฮะ ตีหนึ่งเลยเลยดีวะ กวนตีนกูอีก ไม่รู้ว่าแบตเหลือแปดสิบเมื่อไหร่ค่อยดู มา พร้อมป้องกันเต็มที่ แปดสอง แปดสามแปดเอ็ดแปดสิบแปดสิบแล้วปิดประตูดู เข้าไกลละ ได้ยินเสียงเดินนี่ไงกูว่าแล้ว ดำทำ พระแสงอะไรฮะ รอป้องกันฮะ ดำอีกแล้ว มีเสียงเดินเมื่อไหร่เช็คกล้องเมื่อนั้นฮะ เช็คไฟด้วย ปิดพัดลมเถิด เปิดไม่ไม่ไม่เปิดแล้วมันจะขาดใจตายเหรอ ไอ้พัดลมเนี่ย พัดลมเฮงซวยแดกแบตเนี่ย เดินมาดิ ร้อนแหละ กลัวอะไรวะ ป๊อดอะ ป๊อดอะกระต่าย ป๊อดอะไอ้ป๊อด อ้าว shit <laughs> มาละ เราได้ เราได้ เราได้ตลอดอะ ตึง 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 ดึง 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 ไปแล้วครับ เช็คก่อน อยู่ใกล้ๆนี้ไหม โอเค ร้อยแปดเหลือห้าสิบก่อน ไม่ก็มีเสียงเดิน เสียงอะไรวะ ใครครับ โอ้ ชัดเจนเลย มีพลังงานบางอย่างอยู่ในครัวฮะท่านผู้ชม ไม่รู้มีเสียงเดินมาเมื่อไหร่ เช็คเมื่อนั้น นี่วิธีง่ายๆ ชิก้ายังค้นครัวไม่เสร็จนะฮะ ผมเออ เออ ผมรู้ชื่อแล้ว นี่ ไอตัวนี้มันชื่อว่าเฟดดี้ฮะ ไอนี่ไม่รู้ชื่ออะไร ไอตัวที่อยู่ในนี้มันชื่อฟ็อกซี่ และไอ เป็ดนี่ชื่อว่าชิก้านะฮะ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เขาบอกว่ามีโกลเด้นเฟดดี้ด้วย ไอ้ห่า สวิตช์ค้าง อืม มากันอย่างนี้อย่าให้เกิดเลยจะดีกว่า ไม่มีใช่ไหม ไม่มี เปิด เปลืองแบต กลับตัวกลับใจนะ โอ้ shit นุ้งไก่ ไอเสียงนี่มันอะไรเนี่ยหลอนนะเว้ย ปิดประตูตีแมว เป๊ะ ปิดประตูตีแมวเป๊ะ มาละ มาละ สักตัว สักตัว สักตัวมันมาละ มาใกล้ๆตีนกูละ แล้วมันก็จะบอกว่าใกล้ตีนใครกันแน่ เอ้ย ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ เออ ทำตัวดีๆนะ อย่าเป็นภาระให้คนอื่นเลย มาแล้ว ทางเนี้ย ไก่คุง ยังไม่มานะไก่คุง ไปแล้วกู พี่ตายบักบอนนี่ฮะ หืม ขยับไปแค่นั้นอย่าขยับเลยพี่ ขยับไปห้องโชว์สเตจเลยไปฮะ อ่ะ ไก่หาย ชิก้าจัง อยู่นี่ ฟิน โอ้ ดูจากสภาพแบตคืนนี้ผมคงไม่รอดนะฮะ อืม พร้อมกันแล้วใช่ไหม รู้นะเว้ย พร้อมกันแล้วเนี่ย โอ้ย หำ ไม่รู้อะรอ รอวิธีตายแล้วฮะ อืม มา สามเปอร์เซ็นต์ ไป อ่ะ มา รอละ รอความตาย รอความตายแล้ว อ่ะ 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 มาเลย มา พร้อมแล้วครับ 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 อืม ใครจะมาหรือ ไม่เอาตัวเดิมนะ ตัวเดิมน่ากลัวมากอะ โอ้ย แกอีกแล้วเหรอ มา มาเลย พร้อมถอดหูฟัง อืม นรก เงียบ สงบ อ้าว ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเอ้ย หยาบแล้ว สุภาพไม่ไหวแล้วครับ ณ จุดจุดนี้ ก็ Five Nights at Freddy's นะฮะ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ กับคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ ถ้าเกิดใครที่ชอบนะฮะ ก็กดไลค์นะฮะ คนไหนที่สะใจนะฮะ ให้กด Subscribe และขอคอมเมนต์ด้วยเพื่อความง่ายของเกมแต่ไม่ต้องสปอยเนื้อเรื่องนะฮะ และถ้าเกิดคนที่อยากแชร์เนื้อเรื่องราวประสบการณ์นี้ของผมให้ก็แชร์ได้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย see you next time จ้า บาย โอ้ อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม ใจเย็นลูกฟอก ฟอกลูกใจเย็นๆหน่อย มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ลูก โอ้ นรกฮะ ชิบหายแล้วฮะ ชิบหายแล้วครับ ตอนนี้ชิบหายจริงๆนะฮะ แบตฮะ โอเคครับ สิ่งที่เราทำได้คือทำใจนะ เปิดประตูดูฟ็อก ว่าแล้ว ทำใจเถอะค่ะ ไม่รอดหรอก อืม มึงเอ้ย ผมจะอยู่เฉยๆแล้วฮะ พูดนานไปปะครับ ลาก่อยแบตที่รัก ลาก่อนแบต ลาก่อนแบตที่รักครับ ครับ มึงเร็วไปเปล่า ไอ้ห่าน ใจเย็นหมี มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ลูก อย่ามองเราลูก มีอะไรพูด